รู้ซึ้งความจน หม่ำกินข้าวกับน้ำปลา เปิดบ้านอลังการ ช่วยคนลำบากขอเงิน โปรดิวเซอร์ดูถูก นั่งร้องไห้หน้าบ้านใครมาขอก็ให้ หม่ำ จ๊กมก เปิดบ้านอลังการพื้นที่ สิบสอง ไร่ ย่านบางม่วง ให้น้องๆอาจ๊าก พิธีกรแก๊งตลกชื่อดังล้วงลึกสไตล์อะจ๊าก พาไปดูบ้านหรูหลังใหญ่ เปิดห้องสนุกที่เจ้าตัวชื่นชอบ บอกว่ากีฬาที่ชอบคือสนุก วัยรุ่นไปเล่นไม่กลับบ้านเลย เมียต้องจูงลูกมาตามเล่นเสียทุกวัน จนลูกแทบไม่ได้เข้าโรงเรียน เสียวันละหมื่นกว่าบาท เป็นปีๆ ตอนนี้มีโต๊ะสนุกอยู่ที่บ้าน เอาไว้เตือนใจ การพนันอย่าไปเล่น เพราะเล่นเสียทุกวัน เลิกเล่นถึงมีตังซื้อบ้านหลังแรก ตอนอยู่กับพี่เทพแรกๆติดสนุกหนักเลย หม่ำยังควงมดภรรยาสุดเลิฟมานั่งเล่า ในสมัยตอนลำบากสุดๆเมียท้องอ่อนๆ กินข้าวกับน้ำปลา ไม่มีเงินซื้อกับข้าว ตอนนั้นยังไม่ได้เข้ามาอยู่กรุงเทพ พอเข้ามาเป็นตลกมีเงิน เลยเอาเงินเอาทองมากอง เพราะเราไม่เคยเห็น ไม่เคยมี กับเมียมันเลยคำว่ารัก เลยคำว่าผัวเมียคู่ชีวิตคู่รัก มันเหนือกว่านั้นไปแล้ว พร้อมเผยชีวิตรัก พบรักกันครั้งแรกในวงน้ำเต้าปูปลาเผยเคยเกือบหย่ากันทะเลาะกัน เรื่องทำอาหาร เพราะสูตรใครสูตรมัน ทำไม่เหมือนกัน หม่ำบอกว่ามานั่งคิด เราทะเลาะกันเรื่องปัญญาอ่อน ทะเลาะเรื่องเมียไม่ชอบให้เปิดร้านอาหาร มดบอกว่าผัวใจดีเกิน ทั้งเบิกทั้งช่วย เจ๊งไปสองร้านแล้ว ก็เลยเลิกทำ บ้านหลังใหญ่มักมีคนมาเคาะประตูขอความช่วยเหลือหลายครั้งเมียตลกซุปตาเผยว่าคนมาขอความช่วยเหลือ ดึกดึกดื่นดื่นมาขอค่ารถบ้าง ตกใจว่ารู้จักบ้านได้ยังไง แล้วหม่ำก็เปิดประตูให้เข้ามาได้ยังไง หม่ำบอกว่า ห้าทุ่ม คนมานั่งร้องไห้บอกลำบากมาก ให้เมียไปเอาเงินมาให้ ห้าพัน มีนั่งมอเตอร์ไซค์มากับลูก บอกไม่มีค่าเช่าบ้าน ก็ให้ไป สามพัน บาท เราไม่รู้หรอกเขาจะเอาไปทำอะไร เราคิดว่าเราให้ไปแล้ว จะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ คนไม่เคยให้ใครไม่รู้ คนรับเขามีความสุขหรือเปล่า เขามีความสุขขนาดไหน ใครรู้จักหม่ำก็จะเป็นแบบนี้ เราขี้สงสารด้วย ความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องหาเอาเองแถมพื้นที่ในบ้านกว้างขวาง ก็เปิดให้เด็กมาเล่นฟุตบอล เล่นตะกร้อ เล่นน้ำ ตกปลา เสาร์อาทิตย์เต็มไปหมด หม่ำเผยความในใจอาชีพตลก ใครมาดูถูกอาชีพผมจะโกรธมาก เคยทะเลาะกับโปรดิวเซอร์ครั้งหนึ่ง แต่ไม่ขอบอกชื่อ บอกพอพอพอแล้ว เล่นแบบนี้คาเฟ่ คาเฟ่แล้วเป็นอะไรวะ ตลกที่ไหนก็มาจากคาเฟ่ทั้งนั้น ตลกรุ่นหลังๆกลัวหม่ำหมด นุ้ยเชิญยิ้มบอกว่าตัวเองก็กลัว ขณะที่แจ๊สชวนชื่นบอกว่าผมชอบน้ำหม่ำมาก เมียผมจะรู้ดี เวลาเจอน้ำหม่ำเขินมากด้วย หม่ำบอกว่าเราเจอพี่เทพมาแล้ว เราไม่กลัวอะไรแล้ว ไม่มีใครเล่นกับเขาได้นาน เขาเล่นไม่เหมือนใคร เล่นอะไรไม่เคยคุย เคยเล่นทิ้งทวน เพราะตอนแรกคิดว่าคงอยู่ไม่ได้แล้ว ออกก็ออก โดดถีบพี่เทพ ไม่มีใครกล้าหรอก กลายเป็นพี่เทพชอบอีกที่มาเล่น สองสาม เดือนเอาเงินใส่เก๊ะ ออกมากอง สองสาม แสนบาท มีตังเยอะขนาดนั้น มาจากเหตุนี้ ทั้งหลายทั้งมวลเล่นอะไร อยากบอกว่าต้องเป็นตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ